ทะเลาะกันอีกแล้วดุน้องอีกแล้ว แว่นนะว่าอยากให้มันมานอนไก่แว่นเชื่อๆป้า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 ก็บอกว่าโอนไปหนีไปนอนหมองใหม่ที่เรา บอให้น้องนอนน้ำ บอว่าเอาแต่แว่นมาอยากนอนไก่มันนะบ่โอนน่ะ โอ้ก็อยากนอนใกล้พี่แว่นอยู่ละโอ้ ทำไมพี่แว่นดูโอ้แบบนั้นล่ะโอ้ก็ไม่เข้าใจเลยล่ะป๊าป๊าแล้วก็บอกพี่แว่นหน่อยสิ โอ้ย เอาไปนี่หมอนเจ้านี่ไม่ไผเอาของเจ้าดอก เอาแล้วก็นอนลูก แม่เธอกลับแล้วน่ะอ่ะนอน นอนไผนอนมันห้ามกวนกัน มื้อใดบ่ได้ตีกันนี่นอนบ่หลับซะบ่ ฮะ แม่นเอาไว้จังซั่นล่ะคันแว่นบ่ได้ตีก็บ่โอ้แว่นก็นอนบ่ค่อยหลับปานใดแว่นก็อยากเถียงกับมันตลอดเวลาเลยป่ะปะ โอ้ก็ไม่อยากทะเลาะกับพี่แว่นเลยล่ะโอ้ก็อยากนอนหนู โอ้ยเอาไหมโอ้เอาหมอนไหมลูก ทุกคนเด็กน้อยนอนแล้วครับ ดิก โอ้ยผู้สาวไล่ทำทายปันกับแก่เว้ย <laughs> ขนกำลังขึ้นแล้วนะครับทุกคน แผลหายหมดแล้ว รอขนขึ้นอย่างเดียวนะครับ กำลังยาวเป็นหย่อมเป็นหย่อมนะ คุณนายนั่นก็นอนเป็นเสือดาวไปแล้ว เออน้องไม่เอาหรอกหมอนเธอน่ะอ่ะโอ้เอาหมอนหนูลูกแล้วก็บังหน้าไว้
มีหมาพอได้กอดสักทีเนาะ
อ่ะ ยายก็บ่เป็นโรคซึมเศร้าแบบนี้ หรือจะซึมเศร้ากว่าเก่าก็บ่ฮู้ <laughs> ทุกคนเด็กน้อยนอนแล้วนะครับ นอนไปทะเลาะกันไป โอ้ไม่อยากทะเลาะกับพี่ว่านหรอกพี่ว่านเราก็เป็นไบโพล่าไปเลยเหรอโอ้ อะไรของพี่ว่านก็ไม่รู้เหรอห่วย ดุแต่โอ้อยู่งั้นแหละโอ้ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมพี่ตังถึงไม่มีหมอน เพราะว่า พี่ตังไม่มีหมอนเพราะว่าพี่ตังหนุนหมอนแล้วพี่ตังหายใจไม่ออก <laughs> ก็เลยไม่ให้หมอนนะครับทุกคน <laughs> ด้วยเหตุผลนี้ นะไม่ดีนะไม่ดีก็น่ารักจังเลย
หลังรถกับเบี้ยว
โอ้ยคือตาหักแถวอะ มึงสิซูมให้เบิ่งแต่ละโตเบิ่งน่ะแต่ละคนพุ่นน่ะ โอ้ยเนาะโอ้ย หมาบ้านนี้เขา จะนอนแบบนี้กันนะครับทุกคน ปกติจะมีคนหนึ่งที่เข้าไปนอนในกรงนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้มันรักกันนะมันจะมานอนด้วยกันแล้วมันก็ทะเลาะกัน แล้วก็ตีกันด้วยนี่ จังน้อยนี่ก็เถียงกันด้วยนี่ เถียงกันย้อนว่านอนบังพัดลม <laughs> โอ้ก็อุตส่าห์เสียสละผ้าให้แล้วเหรอพี่แว่นเหรอโอ้ ก็ยังจะโมโหให้โอ้อยู่ได้เหรอโอ้พี่แว่นนะ คือสินอนเป็นตาสำบายนะโอ้ยสู มีความสุขนะสูนี่ ตัง ตังทำไมหนูไม่มีหมอนกับเพื่อนเหรอแม่หาหมอนมาให้หนูหนุน พี่ตังก็หนุนไม่ได้จริงๆแหละพี่ตังหายใจไม่ออก นั่นเห็นไหม หายใจเห็นไหมมาสั่น อีกอย่างเดี๋ยวพี่แว่นมาแย่งหมอนเพราะว่าพี่แว่นมันฮะ เออ เพราะว่าพี่แว่นอะ พี่แว่นมันเป็นบ้าหมอนนะทุกคน ตอนตื่นเช้ามานี่หมอน3 ใบนี่กองอยู่ด้วยกันเลยนะนี่ เพราะว่ามันเก็บไปไว้หมดเลย <laughs> โอ้นอนหลับกันหมดแล้วเหรอทุกคน มือนี้คือตาหักแต่ว่า พากันได้หมอนคนละใบกันนอนโอ้ยเนาะ เกิดเป็นหมาก็สำบายปานนี้ตัว คุณนะ สำบายปานหมา แต่อย่าให้ลูกขึ้นมาพอกันเด้อสองตัวนี่ เถียงกันโลด <laughs> พูดอะ น่าเอ็นดูจังเลย ไม่ต้องถามนะว่าทำไมถึงอ้วน ยายก็จะบอกว่า เพราะว่ามันทำหมันไง <laughs>